แปลกใจจริงบ่มีสิ่งเจริญ หรือเรานี้เป็นส่วนเกินที่บังเอิญเกิดมา <laughs> เหมือนวัวเหมือนควายเที่ยวไปไถนา บ่มีปัญญาหาลงหมอโรงเรียน มีแต่ควายเทียมเกวียน <laughs> นะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมครับ พี่น้อง FC เป็นยังไงล่ะทีนี้ คิดน้อยไปแล้วครับพี่น้อง FC นะ <laughs> คิดน้อยไปแล้วนะครับ พี่น้อง FC ป่าไม้ได้ถูกทำลาย ช้างล้มตายเพราะถูกใช้ทรมาน คนเอ๋ยไม่เคยสงสาร ขูดรีดแรงงานจนขาหักหลังโก่ง <laughs> ยามสัตว์ใหญ่ล้มตาย โหนทำลายถึงความมั่นคง เมื่อก่อนไทยคงไตรรงค์ <laughs> เรายังคงชักธงรูปช้าง <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับ ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดไม่มิด คำสุภาษิตให้คบคิดอยู่สักคน ก่อนกลายเป็นเรื่องเศร้า เรื่องราวช้างกระทืบคน <laughs> เห็นไหมครับ เพราะคนทำลายป่าไงครับ พี่น้อง FC มันถึงกระทืบคนไงครับ <laughs> นะครับ อีสัตว์ อีแมวเหมียวนะครับ อีส้นตีน <laughs> มึงชอบหรือเปล่าควายน่ะนะ มึงตึกพิมพ์คอควายมา อีส้นตีนนี้นะ มันเป็นอะไรของมึงนะ อีสัตว์ <laughs> มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง <laughs> นะครับ มึงรับฟังกูไม่ได้ใช่ไหม มึงเป็นห่าอะไรของมึง นะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> เออ มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงนะ มึงจะตายหรือเปล่า อีสัตว์ มึงชอบรถมากแล้วคอควายน่ะนะ ไปอมควายไปนอนไป <laughs> นี่แหละครับ พี่น้อง FC มันเป็นยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้น รอดูนะครับ พี่น้อง FC มึงไปทำลายชาติทำลายแผ่นดิน มึงร่วมกัน มึงไปสนับสนุน สนับสนุนพันธุ์อะไรครับ พันธุ์ทุเรียนนะครับ พี่น้อง ทุเรียนพันธุ์หมอนทองระยะสั้น นะครับ พี่น้อง FC นะ แล้วจะมีการนะครับ พี่น้อง FC ตอนนี้นะ จะโดนไปด้วยนะครับ พี่น้อง FC โดนไปด้วยนะครับ พี่น้อง FC โดนไปด้วยนะครับนะ อันนี้แหละครับ พี่น้อง
จระเข้ จระเข้
จระเข้ก็ไม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้นะ
จระเข้เข้าถ้ำแล้วบ่
จระเข้เข้าถ้ำแล้วครับ ตอนนี้นะ
ไปหาคลิปว่าใครเป็นคนส่ง
ไปหาคลิปว่าใครเป็นคนส่งพันธุ์ทุเรียนมา แต่ยังไงก็ไม่รอดหรอกครับ แต่มึงพูดในคลิปเรียบร้อยแล้ว แต่รับสารภาพท่านอะไรครับ ท่านคนรักป่าบอกว่าอะไรครับ บอกว่าเขาสารภาพ
รับสารภาพแล้ว
เขารับสารภาพแล้ว นะครับเนาะ อ๋อ ช่างตั้มเป็นช่างซ่อมรถนะ ไม่อะไรเลย เป็นช่างพอกระเทินอะไรไม่ทราบ <laughs> กะอย่าดอก มันจะว่าใดๆ ก็เว้าไป เป็นพ่อได้อ้างล่ะ เป็นพ่อกระเทิน
เป็นพ่อได้อ้าง
เป็นพ่อได้อ้าง เป็นพ่อกระเทินนะครับ เป็นครูแล้วก็เป็นครูช่วยสอน <laughs> เป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้าน เป็นพ่อได้อ้างล่ะ เป็นพ่อกระเทิน <laughs> กะอย่าดอกนะ นะครับ พี่น้องเอฟซี กระเทินบ่กระเทินกะอย่าดอก อีห่านี่สิเข้าคุกแล้วบัดนี้ ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับบาด <laughs> โอ้ย ไปเข้าคุกนำกัน นี่แหละเขาว่าแก๊งพลังลักทรัพย์จะพากันเข้าคุกนะครับ ยกเข่งนะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> ล้วนแต่บ้าคดีความจ่อๆ อยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ แมงดาเพศผู้นะครับนะ นะครับ พลังลักทรัพย์ ฉ้อโกง ปลอมแปลงเอกสารนะครับ ผู้เสียหายนะครับ โอ้ยนะครับ ยาวเหมือนหางว่าว มึงคิดว่ามึงจะรอดหรือไม่รอดนะ อีห่านี่ก็สรรหาแต่คนดีๆ นะครับ มาอยู่เคียงข้างเคียงกายนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เอาแต่คนประเภทเดียวกันมาอยู่ด้วยกัน <laughs> เข่งบ่พอใส่ก็ใส่กระสอบแหละเนาะบัดนี้ มัดปากจุ่มเลย มันหลายก็ได้ <laughs> อะไร รอบกายมีแต่คน
มีหมาย
มีหมายจับไว้ ไปตามคลิปด้วยนะพี่เก่านะ ตามคลิปคนที่
มีการขอบคุณ
ส่งพันธุ์ทุเรียนนะ
มีการขอบคุณคนที่ส่งมาให้อยู่
มีการขอบคุณด้วยนะพี่เก่านะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาอยากได้นะ คลิปวันนั้นนะ ว่าชื่ออะไรชื่ออะไร เจ้าหน้าที่เขาอยากได้นะ ตอนนี้ก็
เขารับสารภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ย แต่ว่าเขาอยากรู้ว่าชื่ออะไรนะ เขาจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะมันมีเรื่องที่จันทร์ที่อะไรมาด้วยนะ เขากลัวที่จะมา
พัวพันกับ
พัวพันกับเรื่องนายทุนเรื่องนี้นะ อันนี้นะ เป็นนั้นให้ด้วยนะพี่เก่านะ
ใครก็ตามที่มีอ่ะ ก็ส่งมาให้ด้วย
<laughs> ใครมีอะไรก็ส่งมาให้ด้วยนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ ตอนนี้ท่านก็ต้องการนะ ตอนนี้พวกการยื้อเวลามันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่นะ เพราะอะไร การยื้อเวลาคืออะไรครับ ยื้อเวลาที่จะให้เขาส่งหลักฐานเข้าไปอีก เข้าไปอีก เข้าไปอีกนะ อันนี้นะครับ ผมว่ารอดยากนะ มันมีภาพรถแมคโคร การที่มึงเข้าไปอยู่ในตรงนั้น เข้าไปอยู่ในภาพนั้น มีรูปคนนั้นคนนี้ การเข้าไปบุกมันชัดเจนครับ ชัดเจน ไม่ต้องนำสืบอะไรยากยากหรอกครับ ถ้าศาลเห็นว่าทำการแบบอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง ทำงานทำลายประเทศชาติ ทำลายทรัพยากรป่าไม้ จระเข้มาแล้วไม่รอดแน่ๆ เอาคลิปมาด้วยนะ เพราะว่าท่านเจ้าหน้าที่ท่านอยากได้ เดี๋ยวก็จะส่งไปให้ท่านนะ ส่งทางไลน์ไปให้ท่าน แล้วก็ให้
อย่าบอกข้างหลายตา
ท่านส่งไปให้
มีอะไรมาคุยหลังไมค์
หลังไมค์นะจ๊ะพี่เก่านะ หลังไมค์ เดี๋ยว มันได้ย้อนเลยแม่
ว่าได้เรื่องตลอดอยู่ได้ล่ะ
ไว้ทำงานเป็นทีมนี่แม่โอ้ยเนาะก็จะซ่าจะซ่าบ่ทันอยู่ทันกินในแบบนี้
ข้าที่ยุติธรรมมันล่ะ
อาที่อยู่ได้ทำบ่ทันอยู่ทันกินนั่นแหละบัดนี้
ได้
เออได้การได้การโอเคแม่โอเคแม่โอเคซิกเล็ก
โอเคมา
โอเค เออนะมันได้เรื่องเด้อมันได้เรื่องเออนะแต่ว่าพี่ไก่พี่เก้าเร็วได้ครับพี่น้องเรื่องหาเอกสารนี่ปับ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 โหลดปานตาทิพย์เออนะครับจากสอกมาแต่ใดจากสอกมาแต่ใดจากออกมาแต่หู้ใดมานะไว้แต่ใดเออแน่นอนแน่นอนนะแนวใดเขาจากได้บ่ได้ได้ได้ครับพี่น้อง FC ได้ย้อนอยู่ได้ได้ย้อนได้ย้อนเด้อได้เรื่องเลยเด้อครับพี่น้อง FC ได้ย้อนนะแม่เพียรสวัสดีครับโอ้ได้ย้อนได้ย้อนเด้อครับนะ อันนี้ล่ะครับ พันธุ์ทุเรียนระยะสั้นนี่ล่ะนะ ไปน้ำกันอ่องลองได้บัดนี้สนับสนุนร่วมกันบุกรุกป่าสงวนวู้ตายครับพี่น้อง FC
โวยโวยโวยก็
ตายโอ้ตายแล้วครับพี่น้อง FC โอ้ตายแล้วโอ้ยเนาะ FC ก็สิไปอยู่น้ำกันจะไปหักกันแพ้กันเนาะ
มันบ่รับผู้เดียวเลย
จะแม่จีหักกันแพ่งกันเราไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลัง เราต้องไปอยู่ด้วยกัน เราพลังรักทรัพย์ด้วยกัน เราต้องไปอยู่ในคุกด้วยกัน เราต้องจับมือกันให้แน่นพุ่นว่า <laughs> โอ้คือว่ากันแพ่งกันจะไปนอนน้ำคุกน้ำกันบัดนี้ โอ้ตายแล้ว นะ อันเรื่องนี่ล่ะพันธุ์ทุเรียนนี่ อีหาไปเฮ็ดเขาอยู่หันก็สิบ่รอดกูว่านี่ ร่วมกันบุกรุกแล้วบัดนี้ครับนะ บักอะไรครับ เป็นทนวยควยเสียกก็ไม่ได้มาดูด้วยนะครับ วันที่เจ้าหน้าที่ลง ว่าเขาทำงานยังไงหน้าสิวหน้าขวานไม่รู้ มึงจะหาช่องทางว่ามึงไม่ได้ความจริงจากลูกความมึง กูรู้อยู่มึงจะหาทางออกแบบนี้มึงจะหาทางออกแบบนี้ ถ้ามึงรับภาพปั๊บมึงก็จะออกมาพูดแบบนี้นี่นะครับ เขาไม่พูดความจริงกับผมอย่างนั้นอย่างนี้ ผมไม่รู้ครับว่า เจ้าหน้าที่เขาบันทึกไว้อย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละฟังกูกูบอกมึงแล้วนะ <coughs> มึงอย่ามาพูดแบบเก่าๆเดิมๆนะอย่ามาพูดเล่นมุกแบบเดิมๆนะ ว่าจะมาหาข้ออ้างว่าตอนแพ้ไม่ได้นะเออ นี่แหละครับ กูตัดกำลังขามึงเลยตัวนี้ กูตัดขามึงเลยตัวนี้
ใช่เป็นข้ออ้างตอนแพ้
นั่นแหละเป็นข้ออ้างตอนแพ้ใช่ๆพี่พูดถูกเลยนี่เจ้าอ่านใจมันออกเลย
ขนาด